อ่าน
อ่ะ
ไปกันเลยนะคะหนังสือพี่เปียกที่
ไปเลยวันนี้อันนี้
ไปหาซื้อกันได้นะคะ
ไปเถอะ
ตามร้านหนังสือกับอีบุ๊กจ้า
เออ โอเคอ่ะ
มาที่นี่ก่อนเลย ตัว พันธบัตรรัฐบาลอันนี้อายุ2ปีค่ะ ผลตอบแทนนะคะ นี่เป็นกราฟของผลตอบแทน แต่ตัวพันธบัตรเขาอะราคาจะลงมาข้างล่างอยู่แล้วเวลาเราจะซื้อ อันนี้สรุปก็คือ2ปีเนี่ยให้ดอกเบี้ย 5.19% และตอนนี้ของอเมริกาค่ะ 10 ปีก็ rebound กลับมาที่ high เดิมและประมาณ 4.8% เพราะฉะนั้นนะคะดูของไทยด้วย ของไทย 2 ปีให้ดอกเบี้ย 2.61% ส่วน 10 ปีให้ 3.5% เพราะฉะนั้นเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเนี่ยจะให้ดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูง ท่านใดที่เปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศ แล้วจะ สามารถซื้อตัวพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาได้เลยค่ะ สรุปนะคะ
อืม
แนะนำ เก็บพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาค่ะ
โอเค
จะ2ปีก็ได้หรือ10ปีก็ได้
อย่าเยอะเลยอย่านานเลยลูก เดี๋ยวเราไม่มีกินเอา2 ปีพอ2 ปี5 ปีพอ
ส่วนใหญ่สั้นๆน่ะ จะให้ดอกเบี้ยสูงกว่า เนี่ยค่ะ
อืมอืม
สรุปแนะนำ เก็บพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอายุ2ปีดอกเบี้ย 5.19% ค่ะ
อืม
ท่านใดที่เปิดพอร์ตต่างประเทศแล้วก็เข้าไปหาซื้อได้นะคะ ใน Prosperous เลยเป็นโปรแกรมของ CGS CIMB ค่ะ เทรดออนไลน์ได้เลย ไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ ถ้าทุกวันอังคารกับพฤหัสเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมในการโอนเงินฟรีจ้า
มีอะไรก็ติดต่อแบงค์เนาะ
มีอะไรติดต่อแบงค์ได้ค่ะ เสียงหวานเชียวมาที่ตามติดชีวิตตลาดของเรากันเราใช้ TFEX ดมกลิ่นตลาดค่ะพี่เปี๊ยก
อืมอืมดูดีขึ้นไหมดูดีขึ้นไหมแบบความรู้สึกแบงค์
ดูดีค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าไอ้เขียวแท่งแรกที่พี่เปี๊ยกก็คอยแนะนำแจ้งให้ลูกค้าในห้องไลน์แล้วค่ะทีนี้มันมีอีกจุดหนึ่งวันที่ลงมา อันนี้ถือว่าเป็น triple bottom แล้วนะคะ แต่จุดสังเกตคืออะไร เราใช้เทคนิคมาจับอะไร เนี่ยค่ะ เวลาลงมาไม่มี new low แต่ว่า ดูที่ RSI ค่ะ RSI เนี่ยยกตัวขึ้นก็แสดงว่าราคาลงมา แต่ว่าแรงขายมันแผ่วแล้ว สัญญาณนี้บอกอะไรได้บ้าง บอกว่ามันกำลังใกล้จะ rebound ค่ะ
โอเค
อย่าเพิ่งนอนเลยแต่สรุป TFEX มีสัญญาณ RSI Divergence แปลว่าตลาด
พี่ พี่ เอ้ย
นะ
พี่รบกวนนิดนึงฮะเอาไอ้เอาหูกับ ไอ้นั่นออกได้ไหมวะ เออเออออกออกออกเออมันติดอยู่
มัน
อ๋อมันไม่ได้เหรอ
มันไปต่อไม่งั้นมันจะนานค่ะ
โอเคอ่ะ
ทนเอาหน่อยนะคะ
โอเคโอเค
ปีนี้เราปีอะไรแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ปีกระต่ายแล้วเนอะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
<laughs> เราทำงานจนลืมวันลืมปี
เออ
<laughs> ใช่ไหมคะเพราะมันใกล้จะปีหน้าเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันเดี๋ยวเราก็รู้สรุปนะคะ
ครับ
เราจับตาดู TFEX เนี่ยเป็นสัญญาณ RSI Divergence นะคะเป็นสัญญาณว่าตลาดมีโอกาสที่จะ rebound
อืมอืม
เนี่ยมันก็เริ่มและเริ่มและเริ่ม ต้องเบรกตรงนี้ให้ได้ก่อนในประมาณเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ มาดูระยะสั้นเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยจุดที่หลุดลงมาก็จะจ่อแนวรับก็จะเป็นแนวต้านนี่แถว897 ซีรีส์แซ ค่ะ ช่วงนี้เป็นตลาดของการเก็งกำไร TFEX คนที่ใช้เทคนิคมาจับเนี่ยก็สามารถใช้ Divergence ดูได้นี่แหละค่ะเนี่ยตอนลงมาแบงก์ก็จะดู Divergence เนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะ bet long ไปเนี่ยนะคะเพราะว่า ลงมาโซนนี้มันไม่ใช่โซนที่จะขายทิ้งแล้ว
คือ เออคือ TFEX ก็ต้องยอมรับมันมี stop loss บ้างอะนะก็จับปรับไปอะนะ เออก็ต้องขยันสู้หน่อยต้องขยันสู้หน่อยจังหวะได้เงินก็ได้เงินจังหวะ
ใช่ค่ะขึ้นอยู่
stop loss ก็ต้อง stop ไปอะไรนี้
แบงค์จะใช้จังหวะที่คาดการณ์ว่าเราจะชนะค่ะถึงจะเทรดเท่านั้น
อืม
เนี่ยค่ะ ก็ใช้ RSI มาจับ เล่นจังหวะเลขเด้ง rebound เนี่ยค่ะ
ครับ
อ่ะ โอเคไปต่อนะจ๊ะ เราก็ตามกันมานานแล้วค่าเงินเป็นยังไงค่าเงินบาทค่ะหลังจากที่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย20 วันมาก็ลงมาทดสอบยังไม่ถึง50 วันเลยนะคะแล้วก็ออกข้างแหละ
อืมอืมแต่แรงไม่ค่อยดีนะแรงไม่ค่อยดี
เนี่ยค่ะ ใช่แต่ทรงออกข้างพักฐานทรงออกข้างแล้วค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการ rebound ที่พี่เปียกมองว่าก็น่าจะถ้า rebound จริงๆก็น่าจะยังไม่ผ่านตรงแถว37เนาะตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย โอเค แต่วันนี้ฝรั่ง net buy หุ้นมาแล้วเนาะ 2,000 กว่า
ต้อง 6,000ต้องตามไว้6,000เท่าไหร่ก็ confirm มันนะ
ใช่ถูกต้องค่ะ ของเราคือนับรวมการติดต่อกัน3วันเนาะประมาณ 6,000 ล้านค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ทีนี้อย่างที่บอกว่าใกล้ประกาศงบและทิสโก้ประกาศงบไปแล้ว เดี๋ยวก็หลายๆตัวตามมาค่ะกลุ่มแบงก์หัวใจสำคัญที่จะหนุนกำไรของกลุ่มแบงก์ในไตรมาส 3นี้คืออะไร ก็คือ NIM นั่นเอง NIM คืออะไร NIM ก็คือ Net Interest Margin มันคืออะไรมันคืออะไรมันก็คือกำไรที่ได้จากดอกเบี้ยเหมือน เราเอาเงินไปฝากธนาคารเราได้ดอกธนาคารเนี่ยเขาจ่ายดอกเบี้ยเราแค่ประมาณ 0.1% อย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาเวลาเขาไปปล่อยกู้เนี่ยเขาคิดดอกเบี้ยเราประมาณ 3-4% เลยเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะได้กำไรจาก ตัวนี้ก็คือกำไรจากดอกเบี้ยนั่นเองนอกเหนือจากนี้ธนาคารก็จะมีกำไรที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยก็มีอย่างเช่น พวกหลักทรัพย์อะไรอย่างนี้ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นสรุป งบไตรมาส 3เนี่ยก็ของธนาคารเนี่ยจะออกมาค่อนข้างดีจากตัว นิมนั่นเอง อันนี้ก็ไปดูเอานะคะเดี๋ยวเราก็ตามกันไปกลับมาที่หุ้นปันผลสูงของเราซึ่งช่วงที่เวลาตลาดลงแรงพี่เปี๊ยกก็จะแนะนำหุ้นปันผลสูงให้ ตามตารางนี้เลยมาดู
อย่า แบงค์อย่าลืมพอพูดจบเรื่องหนึ่งก็สรุปสักนิดหนึ่งก็จะดี
ว่าเราได้อะไร
สรุปแล้วคือเราซื้อพันธบัตรอเมริกาได้ตอนนี้ก็ทยอยดูเอาแล้วกันนะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หุ้นก็ใกล้กลับตัวแล้ว
ถูกต้องค่ะ
วันนั้น
แล้ว
ไอ้หุ้นปันผลเราก็ซื้อถือไว้ถ้าใครยังไม่มีก็ซื้อเพิ่มถูกไหม
ถูกต้องแล้วค่ะ
นี่คือข้อสรุปครับ
แล้ว หุ้นปันผลเราได้อะไรมาอันนี้ก็เป็นตัวราคาที่เราเก็บกันมานะคะ
อืม
มี InTouch ค่ะ72 บาทที่เราแนะนำลูกค้าไปใครได้ต่ำกว่านี้71อะไรก็ดีเลิศโอเคเก็บได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะปันผลปีหน้าเป็นยังไงก็คาดการณ์3บาท50 สตางค์นะคะเพราะฉะนั้น จะได้เปอร์เซ็นต์ปันผลเกือบ 5% Advance ยังไม่ได้หุ้นค่ะ Land and House เก็บมา2ไม้แล้วค่ะปีหน้าคาดการณ์60 สตางค์ค่ะเพราะฉะนั้น2ไม้ที่เราเก็บเนี่ยเฉลี่ยราคาประมาณ 7.8 ก็จะให้เปอร์เซ็นต์เฉลี่ยประมาณ8บาทค่ะ ปูนใหญ่เป็นยังไง SCC ปีหน้าคาดการณ์12บาท71สตางค์เราก็ทยอยเก็บกันมา3ไม้แล้วค่ะเฉลี่ยอยู่ที่312บาทค่ะราคาตอนนี้เป็นยังไง296ก็สามารถเก็บได้นะคะจะให้ปันผล 4.29% ต่อปี ดิฟค่ะราคาโซน9บาทจะให้ 10.67% เลยนะคะ KKP พี่เปียกก็แนะนำแล้วให้ลูกค้าเก็บ ตอนนี้ราคาอยู่53บาทให้เปอร์เซ็นต์ปันผล 7% ต่อปีค่ะท็อปนี่ขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่าคาดการณ์ว่ากำไรของท็อปจะดีกำไรที่ดีมาจากอะไรมาจากตัวค่าการกลั่นแล้วก็ที่สำคัญเลยคือราคาน้ำมันตลาดโลกตอนนี้เป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นท็อปก็จะกำไรดีจากตัว stock gain ด้วย สรุปท็อปเราเก็บมาได้ไม้เดียวค่ะ49บาท
ครับ
ค่ะ ราคาตอนนี้ก็ขึ้นมา 5% แล้วค่ะพี่เปียกสำหรับท็อป
อืม
ค่ะ ทิสโก้เก็บกันมาหลายรอบแล้ว3ไม้แล้วนะคะคาดการณ์ปีหน้า8บาท22อันนี้คือคาดการณ์ให้ปันผลค่ะเพราะฉะนั้นสรุปทิสโก้นี่ก็ เป็นกลุ่มเช่าซื้อนะคะ กลุ่มธนาคารที่ให้เปอร์เซ็นต์ปันผลสูงค่ะ 8.35% ต่อปีเลย มาดู <coughs> ที่ปตท.เราบ้างค่ะ ปตท.เราเก็บได้ไม้เดียวค่ะ 33 บาทค่ะ ตอนนี้ก็ราคา 34 และให้ปันผล 5.8% ค่ะ ตอนนี้กำไรประมาณ 3% แล้ว แล้วก็ SCB ค่ะ SCB เก็บมาได้ 1 ไม้ค่ะ โซน 101 102 เนี่ยค่ะ เปอร์เซ็นต์ปันผลให้ 6.6% ต่อปีค่ะ สรุปนะคะ ตัวที่เราเก็บกันมาก็มีหลายตัวเลย ทีนี้ท่านใดเนี่ยที่มีในพอร์ตเนี่ย อย่าให้เกินสัก 3-5 ตัวพอสำหรับหุ้นปันผลสูง นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบทสรุปคำแนะนำเก็บหุ้นปันผลสูงสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ ทิสโก้ 99 บาทค่ะ ให้ปันผล 8.3% InTouch 71 บาทค่ะ ให้ปันผล 4.96% ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้ว KKP 52.5 ให้ปันผล 7.9% ต่อปี และ Land and House ค่ะ 7 บาท 70 สตางค์ ให้เปอร์เซ็นต์ปันผลเกือบ 8% เลย สรุปแล้วเนอะสำหรับปันผลสูงชุด AB ซึ่งแนะนำให้ลูกค้าเทรดตัวนี้ค่ะ เทรดหุ้นชุดนี้ อันนี้เป็นกราฟราคานะคะ โครงสร้างราคา อันนี้ของ InTouch ค่ะ ก็จะเห็นว่าจุดที่เก็บกันก็แถว 71 72 เนี่ยค่ะ โอเค ไป อันนี้ใช้ Trading View นะคะ ก็จะมีคลิกเข้าไปสามารถเลือกดูไอ้นี่ได้ด้วยค่ะ เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนเงินปันผล Land and House ค่ะ 7.7 ค่ะ ปูนใหญ่นะคะ 296 บาทค่ะ เวลา rebound ขึ้นมาก็เรารอดูตรงเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ยค่ะ แถว 323 บาทเนาะ ปูนใหญ่เดี๋ยวมาดูกันใกล้จะประกาศงบแล้วค่ะ คาดการณ์กำไรต่อหุ้นไตรมาส 3 นี้นะคะ 3 บาท 46 สตางค์ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ปูนใหญ่จะทำได้ไหม 2 ไตรมาสที่ผ่านมาพี่ปูนใหญ่เขาเซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือตัวกำไรต่อหุ้นเนี่ยดีกว่าที่คาดด้วยค่ะ โอเค ดิฟค่ะ แถวโซน 9 บาท ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเก็บได้แต่เป็นการถือรอนะคะ KKP ค่ะ พี่เปียกให้แนวรับไว้สัปดาห์นี้ 52.5 ค่ะ มาดูคาดการณ์งบ KKP กันค่ะ ไตรมาส 3 คาดว่าจะได้กำไรต่อหุ้น 1 บาท 65 สตางค์ค่ะ เดี๋ยวงบออกแล้วก็มาตามดูกันนะจ๊ะ ปตท.ค่ะ เริ่ม rebound ขึ้นมาแล้วอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันกับ 50 วันค่ะ อันนี้ แล้วก็ SCB เราเก็บกันมาแล้วค่ะเนี่ยค่ะ แถวโซน 101 102 ค่ะ ใกล้จะประกาศงบแล้ว เป็นยังไงงบไตรมาส 3 คาดการกำไรต่อหุ้น 3 บาท 25 สตางค์ค่ะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าพี่ SCB จะทำได้ตามที่คาดไหมนะ ส่วนใหญ่ หุ้นที่ช่วงใกล้ประกาศงบอะค่ะ ถ้า ตัวที่ต่ำกว่าที่คาดการณ์น่ะราคามันก็จะมีโอกาสผันผวนลงมา ส่วนตัวที่ดีกว่าที่คาดเขาจะเรียกกันว่าบีดนะคะนั่นแหละค่ะ เวลาดีกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาด ราคามันก็จะกระโดดขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็น nature ประมาณนี้แหละจ้ะ จบแล้วสำหรับ หุ้นปันผลสูงชุด AB ค่ะ
ครับผม
มา อันนี้ตารางนี้อัปเดตหุ้นปันผลสูงชุด BC ซึ่งแบงค์เพิ่มตัวมาด้วยนะคะพี่เปียก
เพิ่มอะไรมา
เพราะว่า ในหลายๆตัวเนี่ยก็ให้ปันผลสูงค่ะ
โอเค
มาดูทีละตัว
ครับ
เนาะ TU เนี่ยค่ะ ก็ ราคาเริ่มลงมาอีกรอบแล้วค่ะ เพราะว่างบไตรมาส 3 คาดว่าจะต่ำหน่อย แต่เราไปดู guidance ก็คือคาดการณ์ไตรมาส 4 เขามองว่าจะเป็นงบที่ดีที่สุดของ TU สรุปนะคะ TU เดี๋ยวเปิดกราฟกันดูก็จะแนะนำซื้อแถวโซนเดิมไม้แรกที่เราเก็บกันค่ะ 13.6 ค่ะ ให้ปันผลเท่าไหร่ปีหน้า ให้ปันผล 72 สตางค์ เพราะฉะนั้นจะได้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ 5.29% ค่ะ โรงไฟฟ้าราชบุรีกับ EGCO ก็จะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าค่ะ ราคาราชบุรีตอนนี้อยู่ 31.5 ให้ปันผล 5.87% EGCO 121.5 บาท ให้ปันผล 5.74% ค่ะ Origin ค่ะ อยู่ในกลุ่มอสังหาแบงค์พยายามเอากลุ่มให้ใกล้กันแล้วก็จะได้เลือกดูนะคะ Origin ราคาก็มากองอยู่โซน 10 บาทค่ะ ก็ให้ปันผลปีหนึ่ง 7.1% เลยค่ะ ถ้าใครชอบ Origin นะคะ ส่วน AP ปันผลปีละครั้งเป็นยังไง คาดการณ์ปีหน้าก็ 72 สตางค์ เพราะฉะนั้นโซน 11 บาทเนี่ยค่ะ จะให้ปันผล 6.55% ก็แนะนำเก็บ AP ค่ะ แล้วก็ตัวยอดจองอะค่ะ กลุ่มอสังหาเนี่ยยอดจองไตรมาส 3 จะ drop ลง แต่คาดว่าปีหน้าจะฟื้นตัว และตัวที่ยอดจองดีก็จะมี AP เป็นหนึ่งในนั้น ค่ะ บ้านปูเป็นยังไงราคาตอนนี้อยู่ 8 บาทค่ะ ก็ให้เปอร์เซ็นต์ปันผล 3.85% BA REIT ค่ะ ตัวนี้เป็นกอง REIT ที่เช่าสนามบินสมุยระยะเวลานานเลย 24 ปี หวังว่าแบงก์จะยังคงอยู่ดู BA REIT ให้นะคะ 24 ปีข้างหน้า ปันผลเป็นยังไง ปันผลทุกไตรมาส ก็เก็บได้ค่ะ ราคา 8.9 ค่ะ เดี๋ยวค่อยตามปันผลให้นะคะ เพราะว่ายังไม่มี paper ออกมา แต่ว่าเฉลี่ย 3 ไตรมาสเนี่ยได้ 56 ตังค์และ สรุป BA REIT ราคา 8.9 ให้ปันผล 8.95% ค่ะ ธานีเราเก็บกันมาแล้ว1ไม้ค่ะ ราคา 3.1 ค่ะ ปีหน้าปันผลเป็นยังไง ปันผลปีละครั้ง 20 สตางค์ค่ะ สรุปนะคะ ธานีโซนนี้ก็จะให้เปอร์เซ็นต์ปันผล 6.45% ค่ะ ตัวนี้เขาทำสินเชื่อรถบรรทุกซึ่งเขาไปอยู่ภายใต้การดำของตัวธนาชาติด้วยค่ะ ธนาชาติเขาเป็น holding company นะคะ มา list ของ หุ้นปันผลที่เพิ่มเติมขึ้นมานอกจาก TTB กับ KTB แล้วนะคะ ก็จะมีศุภาลัยค่ะ ศุภาลัย ตัวยอด Pre-sale ก็จะเหมือนกับ AP ที่ไปตามมาก็มี 3 ตัวที่ยอด Pre-sale จะค่อนข้างดีคือมี AP ศุภาลัย Q House ค่ะ โอเค ค่ะ ก็สรุปนะคะ ศุภาลัยค่ะ แนวรับ 18.4 ไม้แรกค่ะ เราจะได้ปันผล 7.39% ค่ะ Q House ค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ราคา 2.20 บาทค่ะ ให้ปันผลเกือบ 6% เลยนะคะ แล้วก็มีทัสโก้อีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้จะพยายามคัดที่ปันผลค่อนข้างที่จะ เสถียรมาให้แล้วนะคะ แต่ยอมรับว่าหุ้นชุดนี้มันจะมีความสวิงผันผวนนะคะ ก็จะเหมาะกับมือเก่านะคะ สรุปทัสโก้แนวรับ 16 บาท ให้ปันผล 8% ต่อปีค่ะ เลขตัวหนึ่งคือ BCP แต่ราคายังไม่ลงมาค่ะ แต่ถ้าลงมาได้แถว 31 บาทเนี่ยจะให้ปันผล 7% ต่อปีเลย นี่ค่ะ ก็ทำกราฟราคาให้ดูแล้วนะคะ อย่างอันนี้เป็น TU ค่ะ แนวรับ 13.5 ตัวนี้ราชบุรีนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาลงมา ค่อนข้าง ต่ำมากเลย ใครยังไม่มีแล้วสนใจกลุ่มโรงไฟฟ้าเลือกสักตัวเก็บได้ค่ะ ราชบุรี 31.5 หรือ เอ็กโก้ค่ะ เอ็กโก้ เนี่ยค่ะ โซน 120 ค่ะ ออริจิ้นค่ะ แถว 10 บาทค่ะ เป็นแนวรับค่ะ อันนี้ AP ค่ะ ตัวนี้ที่บอกว่า ยอด Presale ค่อนข้างจะดีนะคะ แนวรับ 11 บาทค่ะ พี่เปียก
อืม
BA Lead เนี่ยค่ะ 8.9 ค่ะ
ครับเริ่มยืนแล้ว
แล้วก็ศุภาลัยค่ะ อยากได้แถว 18.4 ค่ะ 18.4 เพราะโซนนี้เป็นจุดแนวรับสำคัญเลย ตัวนี้พวกนี้มันจะผันผวนหน่อยก็เลยแบบตั้งต่ำๆแต่ถ้าใครอยากได้ก็ 19 บาท ถ้าไม่ติดอะไรนะคะ ชอบตัวนี้ค่ะ เพราะว่ายอด Presale จะค่อนข้างออกมาดีค่ะ อันนี้ก็ Q House ค่ะ แนวรับ 2.2 ค่ะ ทัสโก้ค่ะ ตัวนี้ทำยางมะตอยค่ะ แถวโซน 16 บาทเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าปันผลก็ค่อนข้างโอเคนะคะ ที่ทำมาให้ดู จบแล้วสำหรับหุ้นปันผลสูงชุด BC อันนี้ไปดูตัว forecast GDP ปีหน้าค่ะ ปีนี้ของเราเขา forecast กัน 3.2 ค่ะ ปีหน้าคาดการณ์ 4 ค่ะ มีสิงคโปร์ก็น่าสนใจเพราะว่าของทางเราก็มีหุ้นต่างประเทศของสิงคโปร์ด้วยค่ะ ค่ะ ปีนี้ 0.9 ค่ะ ปีหน้าคาดการณ์ GDP 2.6 เลยค่ะพี่เปียก อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
ก็น่าสนใจ เก็บไว้เป็น watch list มาดูหุ้น DR กินคำใหญ่ของเราดีกว่า อันนี้ก็เคยพูดกันมาหลายรอบแล้ว ก็สามารถดูแนวรับตามไฮไลท์สีเขียวนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวที่คัดมาวันนี้เอามาให้ดูมีอะไรบ้าง BYD ค่ะ ราคากระโดดขึ้นมาโซนนี้ ใครอยากจะขายสามารถดูขายได้เลยนะคะ 1.19 ถึง 1.2 เนี่ยค่ะ
ถ้าอึดอัดก็ขายไปเนาะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ชอบขายทำรอบกันนะคะ
เออก็ดีนะก็ขึ้นมาก็ขายเดี๋ยวลงไปก็รับที่เดิมนั่นแหละ
โดยส่วนใหญ่ เดี๋ยวลงมาก็ เราดูจังหวะรับคืนกัน เพราะว่า ตลาดจีนฮ่องกง ตอนนี้คือโครงสร้างหุ้นบางตัวจะค่อนข้างไซด์เวย์ค่ะ แต่ตัวนี้ NetEase ค่ะ ถือว่าทำไฮได้เลย ตัวนี้ใคร เราเก็บกันมาไม้หนึ่งตรง 6 บาทค่ะพี่เปียก แล้วหลังจากนั้นก็รันขึ้นไปเลยค่ะ
อืม
มีลูกค้าถามว่าอยากจะเก็บเพิ่มทำยังไง ก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ย 50 วันเป็นแนวรับค่ะ สรุปถ้าอยากจะเก็บเพิ่มนะคะ แถว 7.35 สามารถเทรดเป็นเก็งกำไรด้วยได้เลยค่ะ ตัวนี้ ค่ะ NetEase เป็นยังไง ก็คือ เขาคาดการณ์ว่าการเติบโตของรายได้เนี่ยจะมาจากเกมมือถือเป็นหลักนะคะ สรุปว่า NetEase เนี่ยครึ่งปีเนี่ยปีเนี้ยแล้วก็ปีหน้าก็จะโตค่ะ ซึ่งรายได้เขามาจากเกมมือถือเนาะ คู่แข่งของเขาก็คือ Tencent ค่ะ แต่ว่า Tencent จะออกแนวกราฟออกข้างค่ะ แต่ NetEase เนี่ยโครงสร้างขาขึ้นเลยค่ะ ปามาที่เวียดนามของเรากันจ้ะซินจ่าวลงมาให้อีกครั้งแล้วค่ะพี่เปียก
เออเออก็สู้ไป
E1
สู้ไปเนาะ
เก็บได้ค่ะ เก็บได้เลย E1 VFVN 3001 ถ้าใครรู้สึกว่ามันยาวจำไม่ได้ PE แค่ว่า E1 ในสตรีมมิ่งก็เด้งขึ้นมาแล้วค่ะ สรุปนะคะ แนวรับ 29 บาทสามารถเก็บได้เลยค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ FU EV FVND 01 นะคะ แนวรับ 37 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็น7หุ้นนางฟ้ากลุ่มเทคเพราะว่าช่วงนี้หุ้นอเมริกาก็เริ่มประกาศงบกันเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยราคาจะปรับฐานมาที่เส้นค่าเฉลี่ย200วันซึ่งจะเป็นแนวรับนะคะแล้วสายเก็งกำไรก็จะเล่น rebound ค่ะ rebound ขึ้นมาก็ขายค่ะApple นะคะแนวรับ170เหรียญค่ะ มีอะไรอีกอันนี้ Meta ค่ะพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กงบดีนะเนี่ย มีแบงค์มีเพื่อนที่ค้าขายออนไลน์นี่เขาจ่าย
อ๋อตกใจนึกว่าเป็นเพื่อนกับมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
<laughs> ก็อยากจะเป็นเนาะค่ะแต่พี่เขาไม่รับหนูเป็นเพื่อน
โอเค
add เฟซบุ๊กไปก็แล้ว <laughs> หยอกหยอก message ไปก็แล้ว ทุกวันนี้ก็เลยต้องคุยกับเพื่อนในจินตนาการ สรุปนะคะ Meta หรือว่า Facebook เนี่ย ก็ทดสอบ high เดิมค่ะ มาที่ Microsoft ค่ะ Microsoft ก็พักฐานเช่นกันค่ะลงมายังไม่ถึงเส้นค่าเฉลี่ย200วันโน้นแล้วก็มี rebound ช่วงนี้โครงสร้างหุ้น tech ก็จะออกในแนวเป็นการพักฐานถ้างบดีก็ราคาก็จะขึ้นไปเลยค่ะ นี่เทสลาก็เช่นกันค่ะเขาก็แข่งกับพี่ BYD อะค่ะเดี๋ยวก็ลดราคาเดี๋ยวก็อะไรกันเนี่ยแต่ว่าแนวรับสำคัญจะอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย200วันเนี่ยค่ะ rebound ขึ้นมาไม่ทำ high แล้วก็ขายตึกตักตึกตักกันไปนะคะสำหรับสายเก็งกำไร นี่ Google ทุกวันนี้แบงก์ก็ใช้ Google ประจำอยากรู้อะไรถาม Google ก็ถือว่า all time high ค่ะโครงสร้างขาขึ้นเลยนะคะเวลารับก็คือเส้นค่าเฉลี่ย50วันค่ะ ตัวนี้134เหรียญค่ะพี่เปียก
อืม
มา NVIDIA เพิ่งมีข่าวว่าอะไรจะงดส่งชิปให้กับจีนนะคะตัวนี้นี่โครงสร้างอาจจะเป็นหัวกับไหล่ก็ได้นะคะ Head and Shoulder ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะรอจังหวะ ลงมาแถวเส้นค่าเฉลี่ย200วันก่อน นะคะอยู่ที่360เหรียญค่ะตัวนี้บางหุ้นบางตัวใครจะเปิด DRX เก็บก็ได้นะคะให้ดูที่ตัวแม่เป็นหลักแล้วเราก็เข้าไปเทรดเป็นตัว DRX ค่ะAmazon ค่ะที่เคยคุยกันสัก2อาทิตย์ที่แล้วนะคะเกี่ยวกับพื้นฐานน่ะก็ลงมาเส้นค่าเฉลี่ย200วันโซน123เหรียญแล้วก็ rebound ขึ้นมาค่ะ131นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้หุ้น tech หลายๆตัวเนี่ย ถ้าปรับฐานก็จะลงมารับที่เส้นค่าเฉลี่ย200วันค่ะ จบแล้วสำหรับหุ้นต่างประเทศนะคะแล้วก็นอกจากนี้ใกล้จบแล้วยังมีหุ้นกู้ค่ะ ก็จะมีใกล้ๆนี้ที่จะจ่ายเงินนะคะซุปเปอร์ค่ะอายุ3ปีดอกเป็นยังไง 5.5 ถึง 5.7% ค่ะจ่ายเงินวันที่ 24 ถึง 26 ตุลานะคะ สำหรับเดือนหน้าค่ะ Property Perfect ค่ะ มี2ชุดนะคะ ชุดแรกมีประกันค่ะ อายุ2ปี6เดือน ส่วนชุดที่2ไม่มีประกัน อายุ1ปี9เดือน อันนี้สั้นกว่านะ ดอก 7.25% ต่อปี มี JMT Network ค่ะ Services อันนี้ที่แนะนำนะคะ ชุดที่1ค่ะ อายุสั้นๆแค่1ปีค่ะ สรุปก็คือแนะนำหุ้นกู้ JMT Network ค่ะ ดอกเบี้ย 4.1 ถึง 4.25% เราก็เก็บไอตัวอายุน้อยๆเนาะ อายุน้อยๆก่อนค่ะ
ใช่
แล้วก็เราก็จะจ่ายเงินวันที่ 14 ถึง 16 เดือนหน้านะคะ อันนี้เสนอขายกับนักลงทุนทั่วไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจก็แจ้งมาได้ค่ะ ติดต่อ Marketing ทีมงานแมงเม่าสำราญเลยจ้า โอเค จบแล้ววันนี้ที่พูดถึงเรื่องกราฟใครสนใจไปตั้งค่าก็สแกน QR code นี้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็น YouTube พี่เปียกแมงเม่าสำราญ ซึ่งเราสามารถเข้าไปฟังย้อนหลังได้เลย มีข้อมูลที่ครบเครื่องมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้า FC ท่านใดที่สนใจกันฟังกันมานานนมแล้วนะคะ อยากจะเป็นลูกค้าก็เรียนเชิญได้เลย เพราะเราก็มีห้องไลน์บริการค่ะ ที่ดูแลโดยพี่เปียกค่ะ ก็จะส่งข้อมูลที่สำคัญสำคัญให้กับลูกค้าเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาถ้าหุ้นลงเนี่ย พี่เปียกก็จะออกแนวรับให้กับลูกค้าแยกตามจริตสไตล์ในแต่ละห้องเลยค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจอยากเปิดพอร์ตสแกน QR code นี้ได้ค่ะ มีแบงค์ AI Bank นะคะ จะตอบอัตโนมัติให้เกี่ยวกับคู่มือขั้นตอนในการเปิดพอร์ตค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีทีมงานที่มาช่วยดูแลค่ะ ทั้งคุณไพศาลและน้องก๊อฟนะคะ สนใจก็ติดต่อสองท่านนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะภายในครึ่งชั่วโมงค่ะ
เออรอบ <laughs> ดีมากรอบหน้าเอาไอ้พวกนี้ออกนะ เอาแบบหน้าสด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  เออโอเค อ่ะโอเค
โอเค ค่ะ
thank you ขอบคุณมาก
จัดไปค่ะ
ขอบคุณมากเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีค่ะ